ดีใจ
ฟังเพลงเหรอคะลูก ฟังเพลงใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะหงิงหงิงสิ เต้นสิเต้น
ฟังเพลงกับยาย
อู้
ฟังเพลงกับยายอยู่
เอาออกแล้วนะ
อืม
เพลงมันไม่คึกเพลงมันเบาๆ เพลงไม่คึกใช่ไหม
มองมอง เอ๊ะ
สงสัย
มาฟังฟังหนูอยากฟัง
<laughs> นั่นน่ะ
เต้นเต้นเต้น